ขอเรียนว่าทางกระทรวงการต่างประเทศซาบซึ้งความทุ่มเทที่คุณทำในช่วงสงคราม แต่ว่าผมถูกส่งมาเพื่อเสนองานชิ้นสุดท้ายให้กับคุณ
ฉันเกรงว่าเราจะวางมือจากงานจารกรรมแล้วล่ะค่ะ ใช่ไหมที่รัก
ใช่ใช่เราไม่ทำงานแบบนั้นแล้วเราเลิกเราเลิกแล้วเด็ดขาดขาดเลย
เลิกขาดเลย
แค่อยากรู้นะครับว่าคุณจะให้เราทำอะไรเหรอ
เราอยากให้คุณนำสิ่งนี้ ไปเซี่ยงไฮ้
โอ้
เพชรเม็ดใหญ่งามมาก
นี่คือดวงตาแห่งแชงกรีล่า หากคุณเชื่อในตำนานว่ามันจะชี้ทางไปสู่บ่อน้ำอมฤต
มันถูกลอบนำออกจากจีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ตอนนี้รัฐบาลเราอยากส่งคืนพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้เพื่อเป็นเครื่องแสดงเจตนาดีที่มีต่อชาวจีน ด้วยความเชี่ยวชาญของคุณในงานสายนี้ เราถึงพึ่งคุณ
โอ้ โอ้ เรายินดีมากเลยค่ะ เออ แต่เออเออริกริกกับฉันเราสัญญากันไว้ว่าหลังสงคราม
เออ
เราจะเออ วางมือสักที
ก็นั่นสิเราสัญญากันแล้วเรา
ครับผม เออก็ต้องยอมรับว่าผมผิดหวังเล็กน้อย อย่างแรกหลังสงครามที่จีนก็อันตรายมาก มีมากมายหลายฝ่ายที่หวังจะเอื้อมมือมาคว้าดวงตาแห่งแชงกรีล่า
อืม
ถ้าผู้คุ้มภัยมืออ่อน ดวงตาอาจสูญหายตลอดกาล
โอ้เราปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มัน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 จะเสียหายมากต่อชาวโลก
ยังมาหันเลย
ใช่ พอดีว่าเธอมีพี่ชายไปอยู่ที่เซี่ยงไฮ้
โจนาธาน
ใช่เขาเปิดไนท์คลับที่นั่นถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
เราตั้งใจมานานว่าจะไปเยี่ยมเขาเราแวะไปเซอร์ไพรส์ก็หน่อยดีไหม
น่าไป แวะทักเขา
ดีนะ
งั้นนี่ก็แปลว่าเราได้คุณมาทำงานชิ้นสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ตรุษจีนนครเซี่ยงไฮ้ อิมโฮเทปอาหารเต้นรำ
แก้วนี้ดื่มให้คุณ และอิมโฮเทปขอไอ้เปรตนั่นตายสนิทอย่าลุกขึ้นมาเลย
อ่าถ้าดื่มเลยค่ะ
กิ้งกอง
ไฮเลี้ยงดริงฉันได้ไหมคะ
ขอตัวครับอเล็กซ์อเล็กซ์กลับมาแล้วเหรอมานี่อเล็กซ์ลุงจะสั่งเหล้าให้นะส้มปั่น special ให้หลานฉันนะยอดนักสำรวจ
เป็นสองดริง ขอโทษนะลุงจอนแต่ มีคนเสนอของแรงกว่านั้น
ไม่ไม่อเล็กซ์อย่าฟังนะจะพูดยังไงดีนะ อ่ะมานี่ถ้าพูดภาษานักโบราณคดีหลุมนั่นคือสุสานที่ฝังฟาโรห์มานักต่อนักแล้วนะอ่ะฟังนะฟังลุงเธอเป็นห่วงลุงบ้างไหมเนี่ยอีกไม่กี่วันผลงานของหลานจะเปิดตัวตอนนั้นแหละพ่อแม่ของหลานก็ต้องรู้แน่พวกเขาต้องไม่พอใจที่หลานออกจากมหาลัย
อย่าตีโพยตีพายลุงจอนโอเค ผมอยู่นี่แต่พ่อแม่ผมอยู่ถึงอังกฤษโน่น
อเล็กซ์
ผมขอตัวนะครับ ผมต้องไปขุดหลุมต่อแล้วล่ะ
โจนาธาน
มาเมืองจีนเลยเหรออีวี่ริกมาได้ยังไงอ่ะคือว่าฉันไม่ได้เออ
ดีใจจังเลยดีใจที่เจอพี่นะ
ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่นี่อ่ะ
ใครอยู่นี่
ใครเหรอ ใครอ่ะ
ผู้ชายทุกคนในบาร์นี่
อเล็กซ์
ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับเธอแล้ว
มันนี่เลยโจนาธาน
ฉันไม่เคยออกไปไหนได้เกินสิบนาที
มันนี่ ไปพ้นไปลงนรกซะ
พอกันที เกินไปแล้วโว้ย
เอาเลยแม่น้องเตะมันเลยไปยุ่งกับแฟนคนอื่น
ฉันจะฆ่าไอ้เด็กนี่โว้ย
เร็วไปมั้งนี่มันลูกฉัน แม่ดอกแม่กวาย
ริโคเช่โอคอนเนล
ผมไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร
ลูกรักอเล็กซ์ลูกมาทำอะไรที่นี่ลูกรัก
ญาติเยอะมาเจอกันเท่านั้นเองล่ะครับคือว่าไปสนุกกันต่อได้เลยครับ music
กี่ปีมาแล้วนี่
อยู่ที่นี่อะฮะลูกรัก
อียิปต์ยี่สิบสามกองทัพฝรั่งเศส
แม่หมายถึงลูกมาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่ไปเรียนอะ
ในคนที่เอาเครื่องบินลงได้ทุกที่เลย
อเล็กซ์
เจอนานริโคเช่มันก็โรกติกเด็กฉัน
ผมไม่ได้เรียนแล้ว
จะลูกนายหรือไม่ลูกนะฉันก็ขอเตะมาสักป้าบ
เราไปเลยพ่อ
เดี๋ยวพอแล้วไปนั่ง จริงๆฉันก็อยากให้นายสั่งสอนเขาให้สำนึกบ้าง
คนเป็นแม่ไม่ชอบอย่างยิ่งไม่ชอบมากๆลูกมีเรื่องต่ออธิบายอีกเยอะพ่อหนุ่มมันนี่เลยมันนี่
ตอนนี้ฉันมีเมียมีลูกอะไรๆมันก็เปลี่ยนไปฉันเชื่อว่านายเข้าใจฉันเลี้ยงเล่านะดีกว่า
อเล็กซ์ แม่แปลกใจที่เจอลูกที่นี่รู้ไหม
ใครจะจ่ายค่าเสียหายเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรนะ
พ่อมายังไม่ได้ห้านาทีก็ต้องดึงลูกออกจากกองไฟแล้วลูกต้องกลับไปเรียน
พ่อคิดว่าทำได้ใช่ไหมฮะ พ่อแม่ชี้นิ้วสั่งผมทุกอย่างเลย
เปล่าแต่เราน่าจะนั่งลงคุยกันดีๆแบบครอบครัว
อย่าว่ากันนะแม่แต่เราไม่ได้เป็นครอบครัวมานานแล้ว
เฮ้ยอย่าหันหลังเดินหนีไปนะอเล็กซ์
อเล็กซ์อเล็กซ์กลับมานี่
คุณ อย่ามามองผมแบบนี้นะ
คุณทั้งหมดเป็นความผิดคุณ
ความผิดผมเหรอคุณนั่นแหละที่ทำให้เขารำคาญคุณจุนจ้านทุกห้านาทีต้องเช็ดขี้มูกเขา
ฉันคงต้องดูแลเขาเยอะหน่อยเพราะคุณเป็นพ่อที่ไม่เคยสนใจชีวิตลูกเลย
ชีวิตเขาสำคัญที่สุดสำหรับผม ผมช่วยไม่ให้เขาคอหักตายกี่ครั้งแล้ว
อบอุ่นและให้กำลังใจจะดีกว่าไหม
ผมเป็นพ่อเขา มันเป็นหน้าที่
เราใช้เวลาทั้งชีวิตของเราค้นหาวัตถุล้ำค่าแต่เรากลับทำสิ่งมีค่าที่สุดของตัวเองหายไป เราปล่อยให้อเล็กซ์กลายเป็น คนแปลกหน้าไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้นะ
ใช่เรายอมไม่ได้
ใช่ยอมไม่ได้
แล้วเราจะทำยังไง
เราต้องช่วยกันแก้ไข